สวยเก่งครบเครื่อง น้ำแข็ง ทิพวรรณ อินดี้สาวเจ้าของซิงเกิลมาแรง แนะนำโต 10 ล้านวิว ขยันทำงานเก็บหอมรอมริบ ล่าสุดนำเงินไปปลดหนี้ธ.ก.ส.ให้คุณแม่ทุกบาททุกสตางค์ โอกาสวันแม่ที่จะถึงและซื้อมือถือให้น้องชายเป็นของขวัญวันเกิดอีกวยเธอโพสต์ว่า ทำหน้าที่ตัวเองเสร็จก็กลับมาทำหน้าที่ลูกต่อ วันแม่ปีนี้กลัวไม่มีเวลามาหาเลยมาให้ของขวัญก่อนเลย ก็คือวันนี้มาปลดหนี้ให้แม่ก้อนสุดท้ายยะเย้ หมดหนี้หมดสินสักที ปลดหนี้ให้แล้วก็ให้ของขวัญวยรักมากๆเหลือกันอยู่แค่นี้ ก็จะดูแลไปให้ถึงที่สุด ใครจะว่าสร้างภาพก็เรื่องของเขาคนขี้อิจฉาเห็นอะไรก็พูดไปหมด ฉะนั้นแล้วไม่ใส่ใจและไม่ให้ค่าคนพวกนั้นเลย และเดือนนี้ก็งานวันเกิดน้องชายด้วย หนูติดงานกลัวไม่ได้มา เลยให้ของขวัญก่อนเลย อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆได้อบ้านใกล้เสร็จแล้ว ใกล้ได้อยู่บ้านปูกระเบื้องเย็นๆสักทีเนาะโพสต์ไว้เพื่อเอาไว้แจ้งเตือนตัวเองในทุกๆปี จะขยันจะตั้งใจทำงานจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ สู้ต่อไป รักมากนะ น้ำแข็ง ทิพวรรณ ใช้พรสวรรค์ พรแสวงทำงานร้องเพลง แต่งเพลง แถมกตัญญูสุดๆ กดให้ล้านไลค์เลยจ้า CR น้ำแข็งขาวลูกทุ่งขาวเข้มข้นคนลูกขาวลูกทุ่งเพศขาวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับแข็งทิพวรรณ